วันนี้มีเรื่องให้ช่วยกันคิดอีกละนะครับ เราจะทำงานอย่างไร เราจะทำอย่างไร เราจะทำงานอย่างไร เมื่อเราเป็นคนที่ทำงานแล้วมันผิดบ่อยมาก ผิดบ่อยมาก เราจะแก้ไขตัวเราเองอย่างไรนะครับ เราทำงานผิดบ่อยมาก เพราะฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยนะครับ ข้อแรกคือสติสมาธิ คุณเคยผิดเรื่องใด คุณต้องจดจ่อกับการผิดอันนั้นและให้มันผิดอีก เช่น สมมติเราเป็นคนที่พูดผิดบ่อยๆ เราต้องมีสมาธิจดจ่อเลยว่าเราจะต้องพูดไม่ผิด เพราะฉะนั้นทุกคำพูดที่คุณพูดออกไป คุณต้องฟังเลยว่ามันผิดหรือมันถูก ให้ตัวเองเนี่ยได้ยิน ให้ตัวเองเนี่ยได้ยิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากก็คือสติสมาธิ อีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการวางแผนนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ขอให้วางแผน แม้จะกินข้าวยังขอให้วางแผนเลยนะฮะ นั้นเวลาที่เราจะกินข้าวทุกคนวางแผนอย่างนี้ วางแผนเลยว่า เออโอเค ท้องเราเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ อาหารที่มีอยู่เท่าไหร่ มันพอไหม มันมากไปไหม ถ้ามากไปอะไรจะเก็บไว้ได้ ถ้าน้อยไปอะไรจะเพิ่มเข้ามาได้ มันครบหมู่ไหม ผักมีไหม ผลไม้มีไหมนะครับ โปรตีนพอไหม มากน้อยพอไหม เนี่ยคือการวางแผนนะครับ ที่สำคัญเนี่ย พยายามวางน้ำไว้ด้วยนะครับ วางน้ำไว้ใกล้ตัวเพราะอะไร ถ้ามันติดคอเมื่อไหร่ คุณจะได้ คุณจะได้สามารถแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที หลายคนก็คือไม่ได้วางแผนนะครับ คือมีแต่ข้าว มีแต่อาหาร แต่ไม่มีน้ำ คุณอาจจะติดต่อคอ ติดต่อ คุณอาจจะโดนอาหารติดคอตายได้ นี่เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมครับ ทำงานผิดบ่อยๆ ผิดเยอะมาก กรุณาใช้สติประกอบกับการวางแผนทุกครั้ง ลงมือทำให้ทำด้วยสตินะครับ ก่อนจะทำให้วางแผน ลองนำไปใช้นะครับ ชีวิตดีขึ้นแน่นอน